สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้ INSEE Insight ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของปีนะครับ
ค่ะ
นะก็เป็นความคิดริเริ่มของพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละครับ ว่าเออมันน่าจะมีเรื่องราวที่บอกเล่า เก้าสิบ ให้รู้ว่าเราทำอะไรนะฮะเรามีอะไรใหม่ออกมาบ้าง เราไปช่วยใครที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับก็เลยเป็นที่มาของรายการ
ค่ะ
INSEE Insight ให้ท่านได้ดูกันทั้งปีนะครับ มีสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะฮะวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตอนหน้าปีหน้าจะมีหรือยังไงก็เดี๋ยวให้พี่แมวคิดเรื่องนโยบายก่อน <laughs> นะครับ ว่าแต่วันนี้พี่แมวครับเราจะคุยอะไรเป็นเรื่องจบท้ายกันดีครับ
ค่ะพอดีแบบว่า
ฮะ
เอ่อที่เรามีที่เราไปด้วยกันนะยุ้ยแล้วก็ที่เราไปตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็คิดว่า เราไปช่วยเขาแล้วนะตอนนั้นก็คือระยะสั้น
อืม อ่า
การที่เราช่วยเขาตอนที่น้ำท่วม
บรรเทาทุกข์ก่อนอ่าทุกข์มันสาหัสแล้วก็ตอนนั้นฮะ
บรรเทาทุกข์ใช่ มันคิดอย่างอื่นไม่ได้มันต้องบรรเทาหลังจากนั้นเนี่ยทำไงให้เขาอยู่
ช่วยบรรเทาแล้วอืม ครับ ฮะ อืม
ไปตลอด
อันนี้คือฟื้นฟูละอันนี้คือฟื้นฟูครับ
ได้ ใช่ฟื้นฟู แน่นอนนะนะมันคงจะทำให้แบบเราก็หวังว่าน้ำคงไม่มาสูงขนาดนี้อีกนะเพราะงั้นเราคงจะต้องทำบ้านสูงสามเมตรหรือไม่ก็บ้านลอยน้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม หวังว่า ฮะ อ่านะนะมันมันมันก็จะโอ้โห
ค่ะเราก็เลยเราก็ไป
ฮะ
ไปดู concept เรียกว่า
ครับ
Eco Village
อืม
นะคะ
ฮะ
ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็เลือกแล้วว่าเราไปไหนพอดีพอดีเนี่ยพี่เมาเนี่ยไปที่อำเภอมหาราชจำได้ไหม
ครับ ที่ อยุธยานะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราดู
อ่าที่พาผมไปนั่นไปบางปะหัน
ใช่
อ่าแต่นี่ไปมหาราชนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะอันนี้อันนี้ที่จะดูต่อจากนี้ไปผมผมไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยค่ะ
นะฮะเพราะไม่ได้ไปด้วยอันนี้นะครับอ่ะเรามาดูนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
INSEE Eco Village นะครับคืออะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันครับท่านผู้ชมครับอ่ะพี่แมวให้
ค่ะ
background สักนิดนึงก่อนฮะ
ค่ะบางปะหันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะคือ
ครับ มหาราชมหาราช
อ๋อไม่ใช่
<laughs> บางปะหันนั้นที่ยุ้ยไปกับพี่
โอ้
<laughs> ขออภัย
มหามหาราชนะคะ
ครับฮะ
เราก็จะต้องเอ่อตรงไป
ครับ
เอ่อทางสายเอเชียเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไปแยกเขียนว่าแยกอ่างทองเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็จะเลี้ยวไปนะคะ
ฮะ
เราก็จะเจอเจอจะไป ถึงอ่างทองก็จะติดกับใกล้ๆกับอ่างทองมากเลยนะคะ
ครับผมมหาราชเนี่ยนะฮะฮะ
ก็ค่ะจะอยู่ทางเหนือของอยุธยา
ครับ
นะคะแล้วก็ตามตามนี้ค่ะก็มี
ครับ ฮะ
มีพื้นที่นะคะประมาณ
ฮะ
สองหมื่น ตารางกิโลเมตรนะคะมีประชากรประมาณ
ครับผม
สองหมื่นสามพัน คน
ครับผม
นะคะแต่พี่เราคงช่วยได้ไม่หมดละค่ะ
<laughs> โอ้โหแน่นอนครับโอ้โห
นะคะเออ มัน
ฮะ
นะคะก็มีหลายมีมีหลายตำบลพี่เราก็ไปตำบล
ครับ ครับ
บ้านนา
อ้าว
นะคะ
มา
นะคะ
อ่าตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยนะครับอ่ะผมขอภาพต่อไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับโอ้โห
คือตรงนี้ค่ะคือคือคือวัดโพประสิทธิ์เนี่ยนะคะคือที่คนอยู่
ฮะ อื้อหือ
นะคะอันนี้คือตอนที่อันนี้ไปเนี่ยตอนนี้น้ำ
นี่คือลดแล้วนะ
ลงแล้วค่ะ
ลดบ้างแล้วนะฮะ
ลงแล้วค่ะพี่มาไปทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ
สี่ครั้ง
ไปครั้งแรกเนี่ยค่ะก็เกือบ
ขนาดไหนฮะพี่ครั้งแรกเนี่ย
เกือบถึงข้างเสาสีฟ้าแทบจะมองไม่เห็นนะคะ
เสาสีฟ้าแทบจะมองไม่เห็น
ใช่แล้วอันนี้เป็นพื้นที่ดินเอ่อพื้นที่แห้ง
ครับ
แห่งเดียวนะคะที่มีอยู่ในบริเวณนั้น
ครับ ครับ
นะคะตำบลบ้านนาเนี่ยค่ะ
ครับวัดโพประสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
วัดโพประสิทธิ์ค่ะนะคะอำเภอ
โห ฮะฮะ
อำเภอมหาราชเนี่ยค่ะ
นี่สาหัสไม่แพ้กับที่พี่พาผมไปที่ปากประหันเลยนะเหมือนกันเลยนะกันโอ้โหสูงท่วมหัวเลย
ตรงแต่บางปะหันเนี่ยนะคะ
ฮะ
แย่ที่สุดอยากบอกให้แต่ยังบางบางปะหันเนี่ยไม่ค่อยมีชุมชน
อืม นะ อืม อ๋อ
แต่มันเห็นไหมคะที่เราไปมันห่างๆกันใช่ไหม
ครับ ครับผมครับผมใช่
แต่ตรงวัดบางเพลิงแต่นี่ชุมชนมัน
อันนี้ อันนี้อันนี้แน่นปึกเลยใช่ไหมครับอ่านะครับผมไปภาพต่อเลยนะพี่มาฮะ
เยอะ ค่ะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะตอนเนี่ยค่ะที่คือที่ไปตอนที่ไปแจก
นี่ครับ กระนั้นก็ยังต้องใช้เรือเข้าไปอยู่ดี
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดลงแล้วนะ
ค่ะ
อืม
นะคะ
บ้านคลองสายครับผมต่อเลยนะฮะ
ค่ะ นี่ก็ตอนนี้เราไปถึงอีกครั้งสุดท้ายที่เราไปเนี่ยน้ำลงแล้วก็จะเห็นคราบน้ำนะคะ
อ่า อ่า
เออ
คราบน้ำอันนี้นี่อยู่ในศาลา
ใช่
การเปลี่ยนนั่นเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ในศาลาวัดนั่นเลยเหรอ
ไม่ไม่อีกศาลาหนึ่งค่ะ
อีกศาลาหนึ่ง
ค่ะ
หมายความว่าจากข้างล่างนะ
ใช่
นี่คือชั้นบนของศาลาน้ำยังขึ้นมาบนชั้นบนถึงขนาดนี้
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วถ้านับจากพื้นล่างมันไม่มันไม่สี่เมตรเหรอพี่
ประมาณนั้นแหละค่ะพี่เราก็ไม่ได้วัดนะคะไม่ได้จมค่ะ
โอ้โห ตายตาย โอ้โหนี่นะฮะอ่าต่อเลยนะฮะ
อืม ไปอีกค่ะ อันนี้ก็คือแห้งแล้วก็จะเห็นว่ามีรอยน้ำอยู่ก็ยังมีเรืออยู่นะคะ
ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นชุมชนที่เราเลือกคือ
ฮะ
ชุมชนเอ่อชุมชนชื่อ
ครับ
ชื่อคลองทราย
อืมครับผมนะฮะอ่าต่อเลยนะฮะ
นะคะ อ่าก็เนี่ยเราไปดูแล้วค่ะไปสำรวจแล้ว
นี่ฮะ ครับ
ว่าชุมชนนี้เนี่ยมีกี่หลังคาเรือน
ครับผม
นะคะมีประมาณสิบหกหลังคาเรือน
ครับ
นะคะ
นี่คือจมหมดนะฮะก่อนหน้านี้คือจมหมดเลย
จมหมดค่ะเดี๋ยวจะมีรอยให้ดูนะคะ
ได้เลยครับ นี่นะฮะอ๋อนี่ไงฮะอ่า
นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะคนที่อยู่ข้างบนนะคะที่
ครับ ฮะที่เขายืนอยู่นะฮะภาพขวามือบนบนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนั่นก็
น้ำถึงตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
นะคะแล้วก็ที่เราชี้ให้ดูตรงเสาไฟค่ะ
สองเมตรกว่า ฮะ
เสาไฟก็จะเห็น
เห็นคราบ
ก็ประมาณค่ะนี่คือคือสูงขึ้นมาหน่อยเพราะพี่เรายืนบนถนนนะคะ
ฮะ
นะคะก็ก็สูงขึ้นมาหน่อยแล้วประมาณสัก
ครับ
สิบ สามสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ
แล้วก็ก็เนี่ยค่ะบ้านเขาก็
้ ฮะ
ก็แบบท่วมชั้นล่างก็ท่วมหมดเขาแต่เขาบอกบ้านเขาท่วมทุกปีนะคะ
ครับ
แต่ปกติเนี่ยค่ะท่วมก็ค่อยๆขึ้นมาเขาก็จะรู้ฝนตกน้ำท่วมก็เป็นเรื่องปกติแต่พอน้ำท่วมทุ่งเยอะขนาดนี้เนี่ยมันมาเร็วมากเขาก็เลยทำอะไรไม่ค่อยทันค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผมนะฮะอ่าผมต่อเลยนะฮะปึ๊บนี่ครับ
อันนี้ก็
อ่าเนี่ยไปหมดเนาะ
เราก็ไปดู
โรงเรียนวัด
โรงเรียน
ฮะฮะ
นะคะ
ครับ
โรงเรียนแล้วก็วัดที่เราเมื่อกี้เราเห็นไหมคะตอนนี้แห้งแล้ว
ฮะฮะโอ้โห
นะคะ ทีนี้ ข้างล่างรูปรูปล่างซ้ายอะค่ะ
ล่างซ้ายครับครับ
ก็คือที่ทานอาหารของนักเรียนซึ่งโรงอาหารนะคะ
โรงอาหาร อ่า
มันก็เตี้ยแล้วก็น้ำก็ท่วมเต็มไปหมดอยากไอ้โอ้โหเขารื้อแล้วนะคะเห็นคราบน้ำของโรงเรียนใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ พี่เมาก็เลย สัญญาว่า
ฮะ
เราไปสร้าง
อ่า
โรงอาหารให้ใหม่
เดี๋ยวจะทำโรงอาหารให้ใหม่
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่มีประสบการณ์นี่เออ <laughs> เพราะเพราะเคยไปทำที่อื่นมาทำโรงอาหารให้ให้โรงเรียนมาฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็เอาก๊อปปี้เลยค่ะก๊อปปี้โรงอาหารนั่นก็คือเป็นร้านอเนกประสงค์ด้วยนะคะเป็นสิ่งที่เขาจะทำทุกอย่าง
<laughs> ฮะ ครับ ครับ
ได้ในโรงอาหารนะคะ
ครับอ่ะผมไปภาพต่อนะฮะ
แล้วก็ ค่ะก็เราจะทำที่ศาลาวัดด้วย
นะฮะ ครับผมนะฮะ
นะคะ
อ่ะ
นี่คือนี่คือภาพ
มาลองดูมามาเล่ากันฮะ
ภาพนะคะเอ่อเอ่อว่าถนนไปยังไงคือภาพจากเอ่อ
ฮะ
bird eye view นะคะเดี๋ยวต้องกดอีกทีนึงนะคะยุ้ย
Bird Eye View ฮะฮะ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
ครับ
คือเนี่ยค่ะ
อ๋อเข้าใจครับเอออ๋ออันนี้ชัดเลย
ข้างๆเนี่ยจะมีสีฟ้าก็คือน้ำนะคะ
อ่าฮะน้ำฮะ
เป็นคลองเข้าไปนะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็นี่คือ village อันนี้ที่เราจะเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เขานี่คือเราสร้างให้เขาใหม่เลยนะคะ
ครับ ทั้งหมู่บ้านเหรอ
ทั้งหมู่บ้านค่ะ
โอ้โห
แล้วหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสีเขียวจะเป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะคะยุ้ย
ฮะ ครับ
ที่แบบว่าเอ่อก็จะแบบมีสะพานเดินไปมีบอร์ดวอล์กเดินไปนะคะ
สี่ห้าหกเจ็ด
มีโซลาร์เซลล์ใช้นะคะรู้สึกจะสิบหกหลังนี่เขาพลอตมาแล้วนะคะ
ฮะ ครับ ครับครับ
ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะ
ฮะ
ทำ เป็นเอาเว็บแคมไปใส่อะค่ะ
นั่น
แล้วก็ ใครเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะคะ
ฮะ
ประมาณสักเดือน มกราเนี่ยค่ะ
ฮะฮะหลังปีใหม่ไปเนี่ยนะฮะฮะ
ก็ ก็จะเห็นแบบว่า walk ไปได้นี่เขาเรียกอะไรคือสามร้อยหกสิบอะค่ะ
อืม ครับ
เขากดในนั้นปุ๊บเริ่มเมาส์มันก็จะเห็นทุกบ้านเลยค่ะ
ก็ทุกบ้านเลย
แล้วเขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแต่แต่กลางคืนคงไม่ให้ดูนะ
โอ้โห อ๋อแน่นอนเนี่ย <laughs> แหมไม่ใช่เรียลิตี้โชว์นะอันนี้ของจริง
เขาคง อ่ามันคงเห็นจากข้างนอกว่าเราจะสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ
ฮะฮะฮะ ครับครับ
เราก็กำลังตอนนี้ค่ะก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์คนออกแบบเป็นใครนะคะ
ครับ โอ้นี่ฮะนี่ฮะท่านท่านท่าน
ค่ะ เดี๋ยวกดไปอีกทีนะคะ
ผู้ชมนะฮะนึกภาพออกนะฮะว่านี่คือการบ้านที่พี่แมวจะทำแหละนะครับ
ใช่
ตรงนี้อีกไม่ช้าไม่นาน
จุดจุดสีแดงๆคือที่จะติด
ครับ ที่จะติดกล้อง
เอ่อ ติดกล้อง
ให้ดูนะฮะเพราะจะได้เห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของทั้งหมู่บ้านนี้เลยตลอด
ค่ะ เรากำลังจะเชิญชวนมาให้
ฮะ
ให้ดูในเข้ามาในเว็บไซต์อะค่ะ
ฮะ
แล้วก็เหมือนกับ
อ่า
เป็น มี เหมือนมีเรียลิตี้ให้ดูนิดหน่อยค่ะ
มีโหวตไหมมีโหวตไหมให้โหวตไหม นะนะอันนี้อันนี้อันนี้พอพูดได้หน่อยนะเพราะว่าเขากำลังจะพบกับสิ่งที่ดีนะถ้าถ้าเขาไม่มีใครมาทำให้เขาขนาดนี้ผมไม่กล้าคุยแบบนี้นะต้องต้องบอกท่านผู้ชมก่อนแต่นี่คืออีกไม่ช้าไม่นานชีวิตใหม่เขาจะเกิดขึ้นเลยคุณภาพชีวิตที่จะดีกว่าเดิมเลยนะฮะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ดูละเอียดมากกว่านี้ก่อนถึงจะรู้ว่าว่าจะทำอะไรอีกบ้างนะฮะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมฮะเชิญครับมาดูต่อเลยนะฮะ
นะคะ คืออันนี้เห็นไหมคะ
ฮะ
นี่คือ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 ตรงน้ำบริเวณน้ำท่วมที่เราเขียนท่วมยังท่วมท่วมอยู่นะคะแล้วก็ตรงไอ้กรอบเหลืองๆเนี่ยค่ะ
ฮะ อ่ะ ที่เขียนไว้เลยว่าท่วมเนี่ยนะ ฮะ จ้ะ
ตรงสีเหลืองๆนะคะที่คือ
ฮะ
village ที่เราจะทำ
ที่พี่แมวจะทำล่ะมันจะกลายมาเป็นบ้านนาโมเดลหรือจะเป็นอะไร
ใช่ ใช
คอยอดใจ่รออีกไม่ช้าไม่นานแต่เห็นเห็นเลยนะครับว่าเขาอยู่ใกล้ทุ่งขนาดไหนมันไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมเขาโดนไปเต็มๆน้ำจากทุ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะได้เอ่อตอนที่เราทำบ้านให้เขานะคะเขากลับไปอยู่ศาลาวัดที่เราเห็นได้
ฮะ ฮะ อันนั้นก่อนอ่า
อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ
ครับครับครับ
เดินประมาณสักห้านาทีอะค่ะ
เพราะพี่แมวก็คงจะใช้เวลาไม่นานใช่ไหมครับในการทำอันนี้ให้เขา
สี่สิบห้าวันค่ะ
โอ้เขาก็ไปอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวกลับมานี่ได้ของใหม่มาเลยฮะ
ค่ะเขา เขาเขาอยู่มานานแล้วค่ะเขาก็ควรจะอยู่ได้อีกนิดหน่อยนะคะ
ครับ ครับครับครับ
วันที่ไปเนี่ยบางบ้านหลังบางหลังก็ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ
รอได้ โอ้โหดูสิฮะ
ข้างๆนั้นก็ยังเป็นเลคอยู่ยังเป็นแบบ
นะครับ นะฮะ
น้ำท่วมอยู่ค่ะ
นี่นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรสักทีใหม่ตรงนี้นี่พี่แมวทำการบ้านมาหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
bird อง bird eye ดูหมดเลยนะครับอ่ะ
ใช่ทีนี้เรามาพูดถึง concept ก่อนนะคะแน่นอนนะคะทุกคนจะพูดถึงแบบว่า
อ่ะเอานิดหนึ่งนะครับ ครับ
เสาหลักของ sustainable development คือการอยู่อย่างยั่งยืนก็คือ
ฮะ ฮะ
ด้านสังคม
ครับผม
นะคะก็หมายความว่าเราจะต้องทำให้เขาเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
เหมือนกับเราทำเอ่อ CSR กับชุมชนเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องแบบว่าดูหนึ่งตั้งแต่ทำตั้งแต่
ครับ ฮะ
บำบัดเขานะคะว่าเขา
ครับ ให้เขาฟื้นฟูจากสภาวะน้ำท่วมก่อน่
ฟื้นฟูจาก ใช นะคะแล้วก็แล้วก็ทำเอ่อเอ่อ
นะฮะ rehabilitation ก่อนฮะ ปรับปรุงเรื่องของ
คนที่เป็น คนรอบรอบรอบใช่เพราะว่าวัดเนี่ยเราก็ทำด้วย
สิ่งแวดล้อมทั้งหมด ครับผม ครับผมชุมชนรอบๆต้องดีขึ้น
เอ่อ โรงเรียนเราก็ไปทำด้วยเพราะโรงเรียนเนี่ยค่ะโอ้โหเอ่อหลวงหลวงพี่เนี่ยค่ะน่ารักมาก
แน่นอน ฮะ ครับ ครับ
เป็นคนทำโรงเรียนหาเงินทำโรงเรียนสวยงามมากค่ะโรงเรียนที่เราเห็นตรงนั้นน้ำท่วมมากนะคะก็มีโรงเรียนข้างหลังแล้ว
ฮะ อืม ครับ ครับ
นะคะที่เราจะไปทำเอ่อเอ่อโรงอาหารให้นะคะ
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วเราก็บอกว่าเราก็จะเอ่อเป็นเป็น
ฮะ จะเป็นโครงการแรกของพี่แมวครับ INSEE Eco Village ครับนะฮะ
ทำโครงการแรกเป็น pilot ใช่ค่ะ
จากนี้ไปถ้าสำเร็จนี่มันมันจะไปไปโผล่อีกหลายที่มาก
นะคะ ใช่ค่ะแล้วแล้วก็แบบว่ามีมีคนอื่นที่มีเงินเยอะแยะค่ะแต่เขาก็ไม่ไม่มีโปรเจกต์ใช่ไหมคะเขาจะมาร่วมทำกับพี่เรา
นะครับ ครับ ครับ ฮะ
อย่างสมมุติว่าเอ่อก๊อกน้ำกะลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืมอืม
เขาก็จะมอบก๊อกน้ำให้พี่แมว
จะช่วยก็มาเลยยินดี
ค่ะ มาพี่แมวก็ยินดีค่ะ
ครับครับ
คือทุกคนจะช่วยคนนี้เท่าหน่อยแต่พี่แมวมี concept แล้วทุกอย่างนะคะแต่พี่แมวไม่ได้ไม่ได้ทำแค่นี้
ฮะ ครับ
นะคะมันมี
ครับ
Social ใช่ไหมคะเอ่อเอ่อมันเอ่อต้องมีทำเศรษฐกิจให้เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วย
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราค่อยๆดูไปเดี๋ยวที่ผมจะต้องโฆษณาก่อนทีนึงก่อนพี่แมวนะเดี๋ยวกลับมาดูไอ้สามเสาหลักที่ว่าเนี่ยนะครับเอาด้าน
นะคะ อ๋อค่ะ ใช่
Social ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับกลับมาดูตรงนี้ต่อนะครับหลักการเป็นอย่างไรที่พี่แมวจะไปทำสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับกำลังจะให้ท่านได้เห็นภาพมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นถึงคอนเซปต์ในการที่จะทำ Eco Village ของ
ค่ะ อืม
เอ่อปูนอินทรีนะครับนี่เป็นหนึ่งในในในโปรเจกต์อินทรีอาสาของเรานะครับที่ช่วยเออนอกจากจะช่วยบรรเทาทุกข์แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้จะฟื้นฟูนะฮะให้
ค่ะ
flood victim หรือว่าผู้ที่ประสบเอ่ออุทกภัยครั้งนี้เนี่ยได้กลับมายืนได้ใหม่ แล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะครับในไอเดียที่พี่แมวอยากทำเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ค่ะ แน่นอน คือเราจะบอกครั้งแรกเราบอกว่าจะให้เขากลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่ค่ะกลับมาดีกว่าเดิม
ฮะ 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 ดีกว่าเดิมครับ
แน่นอนนะคะ
นะฮะแต่ทีนี้ก็จะต้องพูดกันถึงเอ่อหลักการที่พี่แมวทำมาโดยตลอดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
อืม
sustainable development เนี่ยนะฮะเป็นเป็นการบ้านหนึ่งที่
ค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกก็สังคมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
ซึ่งเราบอกว่าในในชุมชนเขาตอนนี้เราต้องดู environment
ครับผม
อันที่สองก็คือแบบว่าก็คือ green ก็คือ
อ่าขอดูภาพเลยครับ
green concept อะค่ะ
นะฮะ นี่ครับนี่ครับจะมาอันที่สองนะฮะ
นะคะ
เสาที่สองคือ environment นะฮะ
เสาที่สอง ค่ะ
ครับผม
ก็คือแบบว่า
อืม
เราต้องเป็นทุกอย่างต้องเป็น green concept ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เอ่อต้องมีการแยกขยะนะคะเราก็จะไปไปตั้งเอ่อเข้าจริง
อ่า อ่า
ๆ แล้วเนี่ยนะคะยุ้ยเอ่อวันนั้นก็ดูทีวี
อ่า อืม
ว่าคนที่แบบว่าหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็แยกขยะนะคะก็มีเงินนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
เอ่อเอ่อมีคนมารับซื้อนะคะ
ครับ
ขวดเพชรคือขวดใสๆก็ได้เงินมากหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับครับ ฮะ
เอ่อทุกอย่างเป็นเงินหมดนะคะอย่าเรียกว่าขยะแล้วกันนะคะ
ครับ ไม่เรียกแล้วครับเพราะว่าเอาไปแล้วไปทำไปรีไซเคิลไปทำอะไรอย่างหรือแม้กระทั่งถ้าให้
ค่ะ
geocycle มาก็เอาไปเผาร่วมนะฮะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อเอ่อ
ฮะ
green product ก็หมายความว่าเราก็จะมีมีเอ่อเอ่อ organic farm นะคะเอ่อพี่ออกกะว่าจะทำเอ่อให้เขาปลูกผักเป็น
ฮะ ครับ ฮะ นั่น
มีแผ่นแพในเอ่อลอยน้ำได้อะค่ะ
พี่ พี่จะทำแปลงผักให้เขา
แปลงผักค่ะ
อ่าทำบ่อปลาด้วยเลยสิครับ
บ่อปลาด้วยค่ะ
เอาทำที่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ด้วยเลยสิครับอือหือ
ทำบ่อปลาทำบ่อปลาเอ่อเอ่อเอ่อไปเช่าจะไปเช่าบ่อปลาให้เขาค่ะเพราะว่าชุมชนเอ่อเอ่อเนี่ยนะคะ
ฮะ อ่าฮะ ครับ ฮะ
ของมันสะ บ้านสะเอ่อเอ่อเนี่ยค่ะ
อืม ฮะ
จนมากเหลือเกินค่ะพี่เราถามทุกครอบครัวแล้วว่าเขาทำอะไรเขาก็เป็นคนรับจ้าง
อืม อืม โอ้
นะคะ
ฮะฮะ
บางเอ่อบางคนก็ทำปลาได้นะคะแต่ตอนนี้เอ่อบางทีช่วงนี้ก็ไม่มีปลาให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับกระชังปลาก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะฮะ ไปแน่นอนฮะน้ำขนาดนี้ไม่เหลือฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีรายรายได้ไม่มีเลยนะคะ
ครับครับ
ถามว่าไม่ต้องพูดถึงเงินนะนะคะเงินเก็บไม่ต้องพูดถึงขอให้มีกินไปแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราก็เลย
ฮะฮะ ฮะ เอาเอาขนาดนั้นก็ยังจะสาหัสฮะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันอัน
โหนี่พี่
หลักที่สามนะคะ
พี่คิดไว้หมดเลยนะเนี่ยนะโอ้โห
หลักที่สามก็คือเนี่ยค่ะ
นะฮะ ครับ
มันก็มาลิงก์กับอันที่สามก็คือทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ก็คือแบบว่าเขาต้องเอ่อมีเอ่อจะต้องช่วยเหลือตัวต้องต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองต้องมี
อืม ครับ
ต้องมี product ของตัวเอง
ครับ
นะคะ
ครับ
มี service อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็แบบว่าเอ่อเราก็จะต้องให้เขาดูว่าเขาจะทำอะไรได้
ฮะ ครับนี่นี่นี่เอ่อเรียกว่าในเครือของอินซีเราเนี่ยครอบครัวอินซีเราก็จะเข้าไปช่วยหมดเลย
นะคะ
นะฮะ mortar จะเข้าไปทำอะไรยังไงคอน่บูดไปทำอะไร
ใช ใช่
นะฮะนครฮะ
คือทุกอย่างก็จะเข้าไปเนี่ยนะคะใน
ครับทรูครีต
คือก็ไปในในส่วนของเราเราก็มีของเราเราก็ไปทำให้เขา
ครับผมครับครับอันนี้เรามีความพร้อมตรงนี้อยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่นี่นี่คือสามหลักเลยนะฮะที่เราเรายึดไอ้ตรงนี้มาโดยตลอดนะฮะ
นะคะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
นะสังคมนะฮะสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็
ค่ะ
เศรษฐกิจนะฮะจะต้องได้หมดนะฮะมันถึงจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูกันมาทั้งปีคงทราบนั้นนี่เป็นจุดยืนหนึ่งของอินซีเราเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับอขอต่อมานี่เลยฮะ
นะคะก็เพราะฉะนั้นไอ้
นี่ครับ
main theme ของเราเนี่ยนะคะก็หมายความว่าเอ่อเราจะฟื้นฟูเขานะคะ
ครับ ฮะ
โดยทำให้เกิดเป็นชุมชนที่เป็นสีเขียวแล้วกันนะคะง่ายๆนะคะแต่ให้เขาอยู่ได้ได้อยู่ได้อย่างยั่งยืน
ครับผมครับ ครับ truly sustain- sustainable ในทุกๆมิติเลยนะฮะในทุกๆมิติเลยฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของสามมิติก็คือ
ครับ
infrastructure คือโครงสร้าง
ต้องต้องเจ๋งครับผมครับผม
นะคะเขาจะต้องมี
ฮะ
มีงานทำ
มี occupation
มีอาชีพ
ครับผม
นะคะ
เยี่ยมเลยพี่
แล้วเราก็จะทำเรื่อง waste management ให้เขา
โอ้โหไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกต่างหาก
คือการกำจัดไม่มีทางค่ะทุกอย่างจะต้องเป็นสีเขียวหมดพี่แมวนะคะเอ่อก็ก็ก็เอ่อจะฝากไปด้วยว่า
โอ้โห พี่ ฮะ ครับ
เราทำอะไรก็อยากจะทำให้ดีนะคะแล้วเดี๋ยวจะดูว่าคนที่เป็น
นะฮะนะฮะมันมัน
advice advisory ของเราเนี่ยค่ะ
ทำก็คือสุดๆขนาดนี้เลยนะอ่าอ่า
ค่ะ ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
main theme ใน infrastructure ที่เราบอกเมื่อกี้เราคุยกันนะคะ
ครับ
ก็เป็น eco village ใน school ใน
ครับ
canteen อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีโรงอาหารนะครับนะครับนี่ครับเอาเอาภาพดูประกอบเลยตรงนี้ผมจะไปเร็วนิดนะฮะ
ใช่ใช่ ค่ะแล้วก็ค่ะ occupation เราก็รู้อยู่แล้วเลี้ยงปลาเมื่อกี้บอกแล้วเลี้ยงไก่นะคะ
ครับผม นะมีให้เสร็จสับหมดเลยฮะ
จะได้กินไข่ค่ะเลี้ยงเลี้ยงผักค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็จะทำ waste management ให้เขานะคะ
นี่ฮะ
ค่ะ
ครบหมดเลยนะครับอันนี้จะมีครบเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้แบบว่าเดี๋ยวดูเอ่ออาจารย์นะนะคะ
ฮะ ดูผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหมอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้น่พี่แมวผมพักอีกทีหนึ่งเลยนะแล้วมาดูจบท้ายเลยทีเดียวนะครับว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่คิดออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้เนี่ยเวลาจะช่วยใครสักสักทีหนึ่งนะฮะมันมันต้องคล้ายๆอย่างนี้นะเหมือนกับมีพิมพ์เขียวไว้หมดเลยแล้วทุกอย่างเนี่ยทุกคนใครอยากจะเข้ามาช่วยอ่ะช่วยคุณจะช่วยตรงไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีโครงมันสเปะสปะแต่ของพี่แมวมีโครงไว้ขนาดนี้เนี่ยมันอีกสี่สิบห้าวันมันเห็นผลนะอะไรมันจะเกิดขึ้นยังไงเนี่ยนะฮะในนี่นี่
ใช อ๋อค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
อันนี้อยากให้ท่านเห็นตรงนี้มากนะครับเดี๋ยวพักอีกครู่เดียวกลับมามาดูผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่ช่วยกันกับพี่แมวคิดในเรื่องนี้นะฮะคิดออกมาได้ขนาดนี้อย่างไรนะฮะสักครู่ครับ
ค่ะ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ตอนสุดท้ายประจำปีนี้นะครับ ก็พี่แมวอยากให้เห็นแนวคิด Eco Village นะฮะที่จะเป็นโมเดลสำคัญของปูนอินทรีเราต่อไปในภายภาคหน้าที่จะใช้ในการช่วยเหลือ คือช่วยแบบช่วยสุดๆนะฮะไม่ใช่ช่วยแค่ผ่อนผ่อนบรรเทาทุกข์เท่านั้น แต่เมื่อบรรเทาทุกข์ให้เขาแล้ว ให้เขาฟื้นฟูกลับมายืนใหม่แข็งแรงกว่าเดิมมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้อย่างไรนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้พี่แมวคิดโครงไว้หมดละ
อืม ใช่คือจริงๆนะคะบางบางบางหมู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ต้องรื้อหมดอะนะคะ
อ่า ฮะ ฮะ ครับผม
พอดีหมู่บ้านนี้ก็
อืมเต็มเต็ม
เต็มค่ะใช่ก็ต้องรื้อหมดอะค่ะ
อืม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  แล้วเขายากจนมากด้วยนะครับเขาก็ไม่ไม่มีอะไรเหลือแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะ ก็เลยได้เท่ากับเอ่อเราได้ทำทั้งหมดเลยเราจะได้มี
อืม
concept เดียวกันนะคะ
นะฮะนะครับ
เราก็ไปขอความพอพอไปตัดสินใจแล้วนะคะ
ได้เลยครับ ครับผม
ว่าจะเอ่อทำที่นี่นะคะ
ดูรูปเลยครับ ฮะฮะ
ก็เอ่อ
ครับ
เอ่อเอ่อเป็นชอบกัน
<laughs> ฮะ
ชอบชอบกับ
พูดพูด clarify ให้ชัดเจนนิดนึง
ไม่พอดีแบบว่าเอ่อได้เชิญอาจารย์บัณฑิตนะคะ
<laughs> ฮะ ครับผม
นะคะเอ่อเอ่อเอ่อจุฬาใสเนี่ยค่ะซึ่งเป็นคณบดีสถาปัตย์จุฬาเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ อ่า
เอ่อ ชชอบท่านเอ่อแล้วก็เคยชวนเอ่อท่านมาทำอะไรหลายๆอย่างคือ
ครับ เขาเรียกว่าคุยถูกคอกัน
ใช่ค่ะเอ่อท่านคงไม่ชอบให้มาละค่ะแบบนั้น
นะครับ
<laughs> นะคะก็คือแบบว่าเออแล้วท่านก็แบบว่าเป็นจริงแล้วนะก็จบจากเป็นคนที่เก่งมากเรื่องแบบนี้นะคะ
<laughs> ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เออบอกให้ช่วยดูให้หน่อยอยากได้คอนเซปต์
อ่า ครับ
แบบว่าเออ
อ่า
ไม่ใช่ว่าจนแล้วต้องไม่สวยนะจนแล้วต้องเท่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่นี่นี่
ก็จะออกแบบแบบเท่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่า
อ่านี่เลยรบกวนอาจารย์บัณฑิตก่อนเลยอ่า
มี facade อะไรมีให้ดูดีๆก็
อ่าฮะ
รบกวนอาจารย์ช่วยออกแบบให้มาหน่อยนะคะอาจารย์บอกได้เลยได้เลยอาจารย์ไปดูให้แล้วน่ารักมากนะคะ
อ่า นะฮะ นาน นี่นะครับ
แล้วก็เอ่ออีกคนนึงนะคะ
ฮะ ท่านต่อมานะครับ
ที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเราอยากจะให้มีเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เลยได้เอ่อ
อาจารย์ดรวิวัฒน์ฮะ
ค่ะพอดีเอ่อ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 สารยะกำธรเนี่ยค่ะก็คือว่าเคยช่วยกับทาง
ฮะ ครับผม ฮะ
Geocycle อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่อย่างพอเพียงนะคะว่าได้ทำอะไรมาบ้างนะคะได้
ครับผม เป็นเรื่องถนัดของอาจารย์อยู่จริงๆเป็นงานของของท่านอาจารย์ดรวิวัฒน์สารยกำธรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยฮะ
ใช่
sustainable living เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะก็ท่านก็เอา
ใช่ เราต้องเราต้องมีคอนเซปต์ที่ดีด้วยนะคะเราก็อยากจะได้
มาช่วย ฮะฮะ ครับฮะ
นะคะแล้วก็ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ
ครับ ที่มาช่วยครับ
ก็คือค่ะเอ่อเอ่อ
อ่ะ
คือ professor เอ่ออาจารย์นะคะจินอโนไทยนะคะ
ครับ ฮะ ครับผม
ก็แบบว่าคนนี้
อ๋อนี่นี่เชี่ยวชาญเรื่อง waste management ฮะนี่ฮะ
ใช่ ใช่ก็เป็นช่วยช่วย Geocycle อยู่อะค่ะก็ให้มาช่วยจัดการว่าเราจะแบ่งแยกขยะยังไงอันไหนเราจะรีไซเคิลยังไงเอ่อหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีขยะเลย
ครับผม อืม
นะคะทุกอย่างจะแบบว่ารีไซเคิลหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ดีนะดีนะ ดีนะ อ้าวอันนี้
ก็
อันนี้เขาก็ต้องต้องแลกหน่อยนะพี่แมวคือคือพี่แมวกำลังจะเอาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมาให้ก็ขอขอสิ่งเดียวเท่านั้นน่ะขยะอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นจากที่เนี่ยขอความกรุณาช่วยบริหารจัดการให้เรา
คือคือเราเราคิดว่าเอ่อเขาก็คงเห็นแล้วนะคะว่า
อืม ฮะ ครับ
ปัญหาของเราที่เกิดขึ้นก็คือบอกว่าเราเรารักโลกไม่พอ
ครับ อืม
นะคะเราก็ทำลายโลกเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ก็มีสามท่านนี่นะคะ
นะฮะที่อยู่เบื้องหลัง
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะนอกนั้นก็เป็นคอนเซปต์นะคะแล้วเราก็แบบว่าเออเราก็จะ
ครับ อ่ะ เอาสักนิดหนึ่งพี่แมวอันนี้ผมชอบ <laughs> ฮะฮะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวก็เรียกว่าเออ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 อี
ที่จะมี green space ให้เขาไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ต้องมี green space สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือเขามีเขามี
เยอะนะ
definition ค่ะยุ้ย
ฮะครับ
definition ของของเอ่อ
ของ Eco Village อ่าโอ่เค
eco ใช ต้องมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วมี
ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบบว่าต้องเป็น affordable housing นะคะแบบว่าไม่ใช่ว่าแหมเป็นหลุยทรงหลุยทรงไม่ใช่
ครับผม
มันต้องแบบว่าอยู่กันได้
อ่าอ่าก็บ้าบ้านแบบพอเพียงอ่ะบ้านแบบพอเพียง
ใช่ค่ะแล้วต้องฟังเสียงในชุมชน
นี่
นะคะอันนี้เขามี
นะฮะ
definition อยู่ eco town eco village อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าลอย่มาจากไหนแต่ประการใดยังไง
ใช ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็เลยแบบว่าจะไปเอ่อเกี่ยวกับเอ่อเอ่อ
ครับผม ฮะ อืม
ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับ climate change ด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็มี
ครับผม
carbon footprint energy เพราะฉะนั้นเราหมู่บ้านนี้
เราถึงต้องทำเรื่อง
หมู่บ้านนี้จะใช้
ฮะ
เอ่อเอ่อเป็น
โซลาร์เซลล์หรือเปล่า <laughs> คิดดูแล้วกันโอ้พี่แมวเอาครบกระบวนความจริงๆนะ
โซลาร์เซลล์ค่ะ นะคะ ค่ะ
ครบถ้วนกระบวนความจริงๆ
ก็ก็หวังว่า
แล้วก็ตัวบ้านตัวบ้านจะลอยด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ อันนี้เราดูว่า
ฮะ
เราไปดูเอ่อหลาย ๆ อันเนี่ยนะคะของกรมโยธาธิการผังเมืองก็
ครับ ครับ
มีมีเอ่อ affordable floating house เราก็อาจจะมีใช้บางส่วนที่ตรงไหนคงจะต้องลอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แต่อันนั้นเราก็เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะคะแต่หวังว่า
ครับผม อ่านะครับ
eco village นะคะ eco town อะไรก็ตามนะคะ
ของอินซีครับ
ของเอ่อจะเป็นเอ่อเอ่อต้นแบบที่ดีนะคะ
อืม
ใครอยากจะช่วยหรืออยากจะมาเอ่อนั่นหลังหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว
ฮะ ครับ ครับ
นะคะก็มาเป็นที่ศึกษาได้
ครับ
นะคะเป็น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 กรณีศึกษาได้
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับโอ้โหครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับคือคืออยากจะรู้อยากจะดูแนวทางเอ่อคิดทำกันออกมาตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับมีให้ดูได้หมดเลยอะตั้งแต่ต้นจนจบโปรเจกต์นะครับนั้นก็ต้องอดใจรอครับผมเองก็จะต้องขอพี่แมวว่าเดี๋ยวก่อนจะทำมีอะไรยังไงบ้างนะฮะก็จะไปถ่ายไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
before แล้วก็ after เป็นอย่างไรสมบูรณ์แบบขนาดไหนอย่างไรไว้ติดตามชมกันต่อแล้วครับนะฮะไอเดียความคิดของพี่แมวเรื่องนี้นะครับแต่สำหรับ
ค่ะ
INSEE Insight ประจำวันนี้แล้วก็ของปีนี้นะฮะก็หมดเวลา ด้วยเพียงเท่านี้แหละครับมาลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกับผู้ที่คิดรายการนี้คือพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รอง
ต้องขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ได้เลยครับครับก็ขอให้มีความสุขปีใหม่กันนะครับครับผมครับเราทั้งคู่ลาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ